ถามใจเธอ ผู้เมื่อก็ยังเจ็บอยู่ ลังเลใจ บอกลา
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงนะครับ ก็มีเรื่องราวของหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ อีกหน่วยหนึ่งนะครับ ในจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ นำมาอัปเดตผลงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็เคยทำไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ หน่วยนี้ก็เป็นหน่วยนิวจักริน ภาพยนตร์นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ทางผมเองก็เห็นความเปลี่ยนแปลง กันเยอะมากทีเดียวนะครับ ตอนแรกๆก็ จะมีเครื่องเสียงยังไม่เยอะนะครับ ตู้ลำโพงก็มีน้อยนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็มาใช้จอนะครับ ซึ่งเป็นจอ แบบใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดนะครับ จากร้านตัดจอสามย่านนะครับ ก็เป็นจอโมดูลนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเทคโนโลยีแบบไหนนะครับ ผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องจอหนังกลางแปลงซะด้วยนะครับ ก็ขอเอาเป็นว่าเป็น รูปแบบใหม่ๆนะครับ ที่เคยเห็นนะครับ ซึ่งทางร้านตัดจอสามย่านนะครับ ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังฟ้า แล้วก็เป็นรุ่นล่าสุดนี้นะครับ ซึ่งให้ภาพที่คมชัดสมจริงทุกมุมมองนะครับ แล้วก็ทางนิวจักรินนะครับ ก็ได้ มีการทดสอบฉายไปแล้วนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ดูทาง Facebook มาแล้วนะครับ ก็ถึงกับ ชมเลยนะครับว่า ภาพคมชัดสมจริงมากนะครับ ถึงแม้จะใช้แค่เครื่องลูเมนต่ำๆนะครับ ก็เอาอยู่นะครับ ซึ่งแฟนๆนะครับนิวจักริน ภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยากจะสัมผัส ผลงานจอแบบใหม่นะครับ ภาพคมๆสมจริงนะครับ ก็ลองโทรไปติดต่อกันได้นะครับ ก็โทรไปที่เบอร์นี้นะครับ ผมก็ ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับแฟนๆนะครับ ที่อยู่ในเขตสุรินทร์บุรีรัมย์แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ อยากได้หนังกลางแปลง ภาพชัดๆนะครับ แสงแจ่มๆนะครับ ผลงานดีๆนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ หน่วยซุปเปอร์จิ๋วนิวจักริน ภาพยนตร์ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ทางผมเองก็ขอขอบคุณนะครับ ทางเจ้าของหน่วยนิวจักรินด้วยนะครับ ที่ได้นำคลิปแล้วก็ภาพบางส่วนนะครับ มาจะทำให้แฟนๆ เอฟ ซี หนังกลางแปลงนะครับ ได้ชมแล้วก็ได้สัมผัสกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเราเองก็ นำทุกหน่วยหนังนะครับ มีเรื่องราวแล้วก็การอัปเดตหน่วยหนังต่างๆนะครับ มาลงเป็นคลิปให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มีประมาณจะ สี่ร้อย หน่วยแล้วนะครับ ที่นำมาลงไว้ที่ช่องของเรานะครับ สำหรับแฟนๆนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ชื่นชอบเรื่องราวหนังกลางแปลงนะครับ แล้วก็การนำเสนอของช่องเราก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ ช่องเราไว้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มี ผู้ติดตามนะครับที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงจริงๆ ก็อยู่ราวๆประมาณ สองหมื่น กว่าคนแล้วนะครับ ทางช่องก็ขอบคุณมากๆนะครับ ถึงช่องเราจะเป็นช่องเล็กๆนะครับ แต่ก็ จะทำแต่เรื่องราวหนังกลางแปลงนะครับ เพื่อหนังกลางแปลงตัวจริง และก็แฟนตัวจริงทุกท่านนะครับ สำหรับเรื่องราวของนิวจักรินภาพยนตร์อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ